สวัสดีค่ะค่ะเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะวันนี้สามสิบเอ็ด สิงหาสองห้าหกห้าค่ะ นี่ค่ะบ้านสวนทรงรักพาชม ออรอบขอบรั้วบ้านนี่ค่ะดอกอัญชันค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บแล้วก็ไป ทำน้ำอัญชันเอาไว้รับประทานนะคะ นี่ค่ะสีสวยงามมากเลยค่ะ สีม่วงค่ะสวยค่ะ มีประมาณสองกอค่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกกอหนึ่งนะคะ เราได้ทานทั้งปีค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้อีกกอหนึ่งค่ะนี่ โอ้โหสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะอยู่กับพื้นดินเลย อือหือ สุดยอดค่ะ โอ้นี่ค่ะบ่อปลา บ่อปลาดุกค่ะเลี้ยงปลาดุก แต่ปลาดุกก็หลุดไปแล้วค่ะหลุดไปลงสระเยอะเลย วันนี้ดวงอาทิตย์แข็งแรงมากค่ะ ร้อนแต่เช้าเลยอากาศนี่ค่ะ ดวงอาทิตย์แข็งแรงจริงๆวันนี้ อันนี้ต้นเอ่อมะเขือพวงค่ะ นี่ค่ะ ก็ให้ชมรอบขอบนี่อันนี้ดอกทับทิมค่ะนี่ โอ้โหสวยงามมากค่ะ อาแม่ให้มา อาแม่ให้ทับทิมมาสองต้น ปลูกตรงนี้หนึ่งกอแล้วก็ข้างในนู่นอีกหนึ่งกอแต่ตรงนี้งามที่สุด โอ้โหออกดอกเยอะมากค่ะนี่ จะได้ทานสักกี่ลูกเนาะนี่ค่ะ สวยจังเลย อือสีเขาแดง แดงแบบส้มๆเลยค่ะสวยค่ะ เนี่ยค่ะโอ้ยกล้องมันพออยู่ใกล้มันก็จะมัว โอเคค่ะก็ประมาณนี้ค่ะสวยค่ะ ได้หลายดอกอยู่ค่ะ นี่แหละรอบขอบสระน้ำ ค่ะ สระน้ำน้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำเยอะมากค่ะสระน้องสาวก็น้ำเต็ม นี่ค่ะ ทุ่งนาน้องสาว เขาขุดสระ เอาดินมาถมตรงนี้แล้วก็ ปีนี้ก็ปลูกข้าวค่ะนี่ค่ะ ยังไม่ได้หว่าน ฮอร์โมนให้เขายังไม่ได้หว่านปุ๋ยก็เลยยังไม่งามเท่าไหร่ นี่ค่ะ บ้านน้องสาวอยู่นู้นน่ะนะคะบ้านพี่เตียม บ้านพี่เตียมหลังน้อยซ้ายมือบ้านน้องสาวหลังใหญ่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะบ้านสวนหลังน้อยก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ คุณสามีทำอะไรเนาะเดี๋ยวพาไปดูสิ นี่ค่ะรอบขอบ อ้ออันนี้ต้น เอ่อ ที่ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนู่นนะคะ เออลืมชื่ออีกแล้วกวางตุ้งค่ะกวางตุ้งใช่ นี่ค่ะลงกระถางไว้สองกระถางงามค่ะ แล้วก็จะพาไปชม โอ้โหดูสิคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็งามค่ะนี่ นี่ค่ะ โตแล้วค่ะ โมนามูไปไหนคะ เขาไปปราสาท <laughs> ไปตัดหญ้าค่ะ นี่ค่ะ นี่มะละกอเราล้มค่ะนี่ นี่ค่ะมะละกอล้ม นี่ค่ะ สวยงามค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ดอกไม้ที่เราเพาะไว้ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะน้องกำลัง โหดูดอกกุหลาบโอ้โหสวยจังเลย ดอกกุหลาบวันนี้พาชมดอกอย่างเดียวเลยนี่ค่ะ โอ้ดอกกุหลาบสวยมาก นี่ค่ะ ดอก ดอกเอ่อ โอ้ดอกไม้สวยจังเลย แล้วก็นี่ค่ะ ดอกกุหลาบโอ้โหต้นสูงมากค่ะ อือหือนี่ค่ะ น้องกำลังออกดอก น้องอันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะพี่เนงลืม อ๋อดอกบานชื่นอ๋อสวยจังเลยอะ เนี่ยจะขยายไปปลูกริมถนนแล้วค่ะ สวยมากเลย สวัสดีค่ะคุณน้องสาว สวัสดีค่ะ Good morning ทุกคน สวัสดีครับอ้าวหนูไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก อ๋อโอเคโอ้โหสวยงามมากเลย
Morning สวัสดีครับคุณมา
Bonjour mon amour Bonjour
ครับโมนา
Bonjour ทุกคน Bonjour bye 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ